คุณเจเจนะครับได้สอบถามเมื่อ 5 วันที่แล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็มาทำคลิปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูน่าก็กลับมาตกเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะคุณเจเจเขาบอกว่าตอนลูน่าซีเนี่ยลงที่อาจารย์ซื้อไว้จากหลักแสนเหลือเท่าไหร่นะครับและจะมีแนวคิดแบบใดถึงยังไม่ปล่อยจนมันกลับมาครับ มันกลับมาแล้วมันก็กลับไปแล้วนะครับ คืออย่างนี้ฮะตอนครั้งแรกที่ผมลงลูน่าซีเนี่ยนะครับผมลงไป 90,000 นะครับ เฉลี่ยไปเฉลี่ยมาเฉลี่ยไปเฉลี่ยมานี่นะฮะ มันก็ล่วงมานะฮะจาก 90,000 เนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็รวมแล้วประมาณสัก 6,500,000 เหรียญลูน่านะฮะ พอช่วงต้นกันยาที่ผ่านมาเนาะมันก็ขึ้นมาแต่ที่ 0.02 ถูกไหม พอร์ตของผมเนี่ยมันขึ้นมาเป็นประมาณจาก 20,000 เนี่ยมันขึ้นมาเป็น 125,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นจังหวะที่คุณเจเจได้ถามพอดีว่าผมเนี่ยทำไมยังไม่ปล่อย คือผมจะบอกงี้ครับ การลงทุนเนี่ยผมแบ่งเป็น 2 แนวทาง แนวทางที่ 1 คือผมกะจะซื้อไว้แล้วก็ถือยาวๆแล้วก็ตั้งเป้าเอากำไรแบบ ระยะยาวนะฮะและอีกแบบหนึ่งคือต้องการจะแบบเก็งกำไรแบบ trading คือซื้อมาขายไปแบบเล่นระยะสั้นนะครับมันก็แบ่งเป็น2พอร์ตเลยนะ พอร์ตเล่นยาวเนี่ยผมมองเป้าว่าถ้าขึ้น1บาทผมจะขาย1ล้านเหรียญและส่วนที่เหลือเนี่ยรอมันขึ้นเป็นหลักใกล้ๆ1ดอลก็จะขายอันนี้คือพอร์ตเนี้ยเราวางแผนอย่างนี้ไว้แล้ว ในขณะที่ถ้าเกิดผมจะลงทุนอีกจุดหนึ่ง คราวนี้ผมก็จะเล่นแบบเก็งกำไรอาจจะลงประมาณสัก10,000ขึ้นนิดหน่อยก็ขายละลงมาก็ซื้อเพิ่มคือเล่นแบบซื้อๆขายๆเพิ่งเก็งกำไร ดังนั้นไอ้พอร์ตที่ผมถือไว้ไม่ปล่อยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพอร์ตระยะยาวไง มันไม่ใช่พอร์ตระยะสั้นที่ผมเลือกจะเก็งกำไรแบบนั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยเหรียญลูน่านะครับ จาก 0.02 เมื่อประมาณสัก 4-5 วันก่อนเนาะมันก็มีข่าว FUD แต่ละแบบเลยนะฮะซึ่งก็ไม่แปลกอะไรมันเป็นโลกของการลงทุนอยู่แล้วครับ แต่จะบอกงี้นะข่าว FUD เรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจก็คือว่าที่ข่าวว่าโดควอนเนี่ยที่เป็นเจ้าของเหรียญลูน่าเนี่ย เขาอะโดนหมายจับ จะบอกว่ามันก็เป็น สิ่งที่มันจะกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เหรียญลูน่าซีนะ มันน่าจะเป็นลูน่าที่ 2.0 ที่มันเพิ่งออกใหม่ เพราะโปรเจกต์นั้นเนี่ยมัน Impact หรือว่ามันขึ้นตรงกับโดควอนโดยตรงฮะในขณะที่ลูน่าซีเนี่ย ตอนนี้โดคอนน่ะเขาปล่อยให้ ชุมชนหรือว่า DAO ของ Luna Sea เนี่ยเป็นผู้ดูแล การที่ ออกนโยบายการเผาต่างๆนะฮะ การที่จะทำให้แต่ละ Exchange เนี่ยช่วย 1.2% ในการเผาเนี่ย มันเกิดจากกลุ่มชุมชนของ Luna Sea นะเป็นกลุ่ม DAO หรือตอนนี้เขาพยายามจะทำให้ Luna Sea เนี่ยมันเป็น Decentralized แบบ 100% ในขณะที่ Luna 2.0 เนี่ยซึ่งมีอัด Dev มีโดควอนที่เขา fork ออกมาเนี่ยจาก Luna Sea เนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะ เขายังเป็น Centralized อยู่นะฮะและผล Impact กระทบเนี่ยน่าจะกระทบฝั่งโดควอนในเรื่องของเหรียญ Luna ธรรมดามากกว่านะไม่ใช่ Luna Sea นะ เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาที่มันขึ้นน่ะเราอาจจะตกใจอาจจะตื่นเต้น ศึกษาข้อมูลไม่มากพอเราอาจจะตื่นเต้นแล้วก็เห็นตัวเลขราคาลงก็รีบเทขายแน่นอนฮะ ช่วงขึ้นเพราะตื่นเต้นมันก็ขึ้นเร็วช่วงลงลงเพราะตื่นเต้นมันก็ลงเร็วฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะช่วงนั้นอาจจะเป็นการเล่นรอบหรือเป็นช่วงโฟโม่นะฮะมันก็เลยแบบ ขึ้นรถกันแบบ กระจายเลยนะฮะเพราะงั้นเป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณเจแล้วกันนะว่าตอนนี้ผมก็ยังคงถึงลูน่าเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็คิดว่าอาจจะมีอีกสักพอร์ตหนึ่ง มาซื้อๆขายๆเก็งกำไรระยะสั้นบ้างละเพราะว่าเห็นวงจรของมาแล้วสามารถทำได้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่ การลงทุนและก็การเรียนรู้ของเพื่อนเองนะฮะว่าเพื่อนเนี่ยมีความรู้มากพอหรือเปล่าถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งลงทุนอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ